เอาล่ะวันนี้ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ครับที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมพีท ในเกมของ Roblox ใน map ของ Dungeon Quest ครั้งนี้เราจะมาลุยกันต่อในการของเลเวลสี่สิบ ไปลุยกันเลย ขอบคุณที่สนับสนุนกันมานะครับ มาเลเวลสี่สิบจะยากขนาดไหนกันนะ ดูกัน มา เฮ้ย ปิดเพลง ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีเสียงเพลงนะครับ เพราะตอนนี้ผมยังทำไม่ค่อยเป็น โอ้โห มอนถึก แปดพัน นะครับท่านผู้ชม โอ้โห ยังอึด นี่ normal mode นะ โหดแล้วก็ โอ้ ไม่ชอบเลยแบบนี้ โหดร้ายเกินไปเปล่า นี่ ไปคลิปมาแล้วครับจังหวะนี้ ตามมาเลย อืม โอ้ เจ็ดสิบห้า damage แรงมาก โอ้โห สอง โดนตีแค่สี่ครั้งถือว่านี่ตุยเลยครับ Come on man เฮ้ย นี่ เฮ้ย เฮ้ย จ้านะ เฮ้ย นี่ลักหลบ โอ้ย โดนจนได้ อืม สองทีเลย โดนแบบเข้มๆ ถึกไปเปล่า เออ เออ เหี้ย ตาย โอ้โหมาอีกแล้วศัตรูประเภทเลื้อย อย่านะ โอ้โหมันเลื้อยตามเลื้อยตามลงตีหน่อย โอ้ยอัพดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่หลบได้ นี่ เข้ามาเลยพวกนาย มานะแมวศัตรูประเภทเลื้อยสิ มันสู้ยาก Help มีขอความช่วยเหลือใครไม่ได้ต้องวิ่งคนเดียวอืม ถามมาเลยพวกนายหน่อย ตายซะ โอเคบอสถึงหนึ่งแสนนะครับคุณผู้ชมครับ ฟังไม่ผิดแล้วครับหนึ่งแสน จะอึดกันไปไหนนี่ โอ้โหตีเขาทีนะครับ โอ้โห หลบก่อนหลบก่อน เฮ้ยมาแล้ว ไอซ์มินเนี่ยน เฮ้ย โอ้โหทีเดียวเลยนะครับ โดนทีเดียวครับ เราต้องการเกาะจริงๆแล้วนะตอนนี้ เกาะไม่ฉันซะ อย่าอย่าทำกันสิ เพราะน่ากลัว อย่าสแปมตีสิครับ โอ้ยอย่าเออ ตายได้ โอ้โหไม่ อืม เรียกได้ว่าตายแบบเน้นๆ ไม่ไม่ต้องเบื่อกันนะครับ เข้ามาเลย โอ้โว้โว้โว้ อ่ะ เอือ ตึกไปเปล่าโอ้โหมันเรียกมาอีกแล้ว มา เหลือสามนาทีนี่จะเป็นการพ่ายแพ้ครั้งแรกของเรางั้นโอ้ยโดนร้อยห้าสิบ แต่เป็นเท่าไหร่กันแน่นะ อ่ะ พี่ขอละขอฆ่าบอสผู้นายเหอะ จงดับเลาะ สาย เมลีไม่ฉันซะ โอ้โอ้โอ้ อา เอาเฮ้ย เฮ้ยทำไมลูกน้องพวกนี้มันโหดจังเลยอะ เทียบกับ พวกที่อยู่ตามทางนี่อ๋อ อะไรกัน มานะสองนาที เราต้องชนะได้สิ เน้นเน้น ชนะแล้วไม่นะเออ ยากเหลือเกิน <laughs> จงเจอความพยายามนี่ซะ ไอเอลเมนทัล ตายเรียบร้อย โอเคครับมันลุยกันต่อ ไปถึงเวลสี่สิบห้าแล้วครับวันนี้ นี่อัปเกรด ห้าร้อย โอ้ดีขึ้นเยอะเลย ขอขอกรอเถอะนะ ไปกันต่อ รอสักครู่นะครับ อ่ามาแล้ว ลืมไปเลยใส่ฉายาใหม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพลงเพลงเพลง อย่า นี่ damage แรงขึ้นมาก ถือว่ามันก้าวแรกที่ดีทีเดียว โอ้ไม่นะไม่นะไม่นะ อย่าโอ้ นี่ อา โอ้โอ้โอ้เออ ลุยกันต่อยาวๆ เฮ้ยพวกนายทำไว้เนี่ย โอ้ยอย่านะขอร้อง เข้ามาเลย เฮ้ย หลบ ตายซะ อีหมุนตัว เออ ถือว่าทำเวลาได้ดีขึ้นเยอะอยู่นะครับ แหมเป็นดาบที่ดีจริง ขอขอกรอบเธอนะเพื่อน ไม่อยากได้ดาบแล้วอะ เฮ้ย นี่ ไปลุยกันต่อ เฮ้ย โอ้ ตายซะ <laughs> ไม่นะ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  โอ้เดี๋ยวโปรดเดี๋ยวโปรดหยุดเธออย่าอย่าตามกันอย่างนี้มันน่ากลัว อ้า นี่ นี่ เอาเกราะมาซะ เดี๋ยวนะ อ่า ตามมาเลยพวกนาย ปั่น มาบอส เจอกันหน่อย โอ้ damage แรงขึ้นเยอะเลย มาสิใส่ลูกน้องมาเลย โอ้ ไกลไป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  เหี้ย เฮ้ยอะเฮือ เจ็บนะ ไม่นะเอื้อ เฮ้ยอะเฮือ อะเฮือ ไม่นะเราตายอยู่แล้ว ตายโดนบอสบ่อยมาก ตามมาสิ ตาย โอเค กลับมาแล้วนะครับ เมื่อกี้เน็ตหลุดนะ <laughs> ไม่ดีเลย เอาละขอชุดเกราะเธอ เราต้องการชุดเกราะ ยี่ ไม่นะเพลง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  <laughs> เออ ครั้งนี้แหละต้องผมได้กินไม้มันต้อง drop ของดี ขอร้องนะเพื่อน เราต้องการมากเลย เฮีย เออ โอ้ โหโหโห ดูกันเต็มเลย เออ ไม่ ติดอยู่กันเลย ตายไป ไม่น่าพวกนายนอนอย่างนั้นเลย ไม่ไม่ไม่ดักกันไม่ดักกันโอ้โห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  นี่มันกระบวนยุทธอะไรกัน ฮ่า เรียบร้อยครับขิด เฮ้ย นี่ ตายเลยนะขอร้อง โอเค อ๋อ หุย ตามมาเลย ยา นี่ตายเกลี้ยง เฮ้ยไม่นะเออ หมุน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 โอ้ จ้ะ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  หมุนตัว โอ้มันจะติด สวยแล้ว นี่ อะคือ เพิ่งเพิ่งไปอัพเองนะพวกนาย อ่า ครั้งถัดไปเราก็จะเลเวลถึง สี่สิบห้า นั่นคือเป้าหมายในคลิปวิดีโอนี้ เข้ามาเลย อะฮือ หลบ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  อ่าถึงบอสแล้ว ออกของสายเมลีดีๆมาซะ เจ้าบอสน้ำแข็ง <laughs> อ่าหลบได้นะ <laughs> ชิวๆ ไม่นะเออฮือ หลบไม่ทัน มาน้ามาตามมาแล้ว อือไม่ทีเดียวเลยล่ะพวกนาย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่วะ โอ้เพื่อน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 ใจเย็นได้อายเด้อ อ่า โอเคครับมาลุยกันต่อในตาสุดท้าย เฮ้ยเฮ้ยเพลงเพลง อ่าขอละของดีๆเถอะ ฟึบฟึบฟึบชวิง มา ลุ้นกันครั้งสุดท้ายนี้เราจะได้ของดีหรือไม่ ถ้า ถ้าเราเกลือนี่อาจจะลำบากผมอาจจะต้องออกไปฟาร์มนอกรอบมานิดหน่อยนะครับ เฮือ เฮือ ใจเย็นสิพวกนาย โอ้โดนโตเวทยิงไหมนะ โอ้ย แล้วก็ตายไปซะ เฮ้ยหยุดหยุดอยู่ตรงนี้หยุดการกระทำของนายโอเค นี่ เอาเพื่อ มานะมานะมานะ หยุดหยุดเถอะขอร้องขอร้องเออเออ อืมช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรจะพูดนะครับ นี่ จะ ดูมันมันไป เอากดในกระเพาะ โดดหยองหยองเออ ไม่โดดก็ได้ครับ อ่า เลเวลสี่ห้าแล้ว ลุ้นกันเราจะเกลือหรือไม่ ขอกำลังใจให้ผมไปเกลือด้วยครับ อย่า อืม มาเลย ชึบชึบ เหลือหกนาที ชิวๆ ใจเย็นนะพวกนาย มาเลยมาเลย โอ้อะฮือ อืม ล็อกหลบแบบดิจิตอล ไม่นะอะฮือ โอ้โห เราตุยไปแล้วครับ สามสี่รอบ หรือไม่มากกว่านั้น ตายเธอขอร้องขอร้องแหละขอร้อง เย่ ได้ ท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ บายนะ ขอบคุณครับ